แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการพบพญาควายตามตำรา 5 พระองค์ค่ะ ถึงขั้นที่ต้องยกครอบครัวมานอนเฝ้าเพราะกลัวว่าจะมีคนมาขโมยค่ะ ซึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาที่พบว่ามีชาวบ้านเลี้ยงควายตกลูกได้พญาควาย เพราะมีจุดเด่นตามตำรา 5 พระองค์ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปสำรวจที่สวนค่ะ พบกับนายมนตรี กาบัว อายุ 53 ปี อยู่บ้านหาดลี่ หมู่ที่ 4 ตำบลสบสาย อำเภอสูงเม่นค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของควายจำนวน 9 ตัว มี 1 ตัวในฝูงชื่อน้ำฝน อายุ 3 เดือน มีลักษณะโดดเด่นที่สุดในฝูงค่ะ คือมีลักษณะหน้าผากขาว ขอบตาพระจันทร์เสี้ยว ปากขาว เท้าขาว ลักษณะท่าทางการเดินสง่างามค่ะ ซึ่งทางเจ้าของคือนายมนตรีบอกกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองมีอาชีพทำสวนดอกดาวเรืองค่ะ จากนั้นไปซื้อควายมาเลี้ยง 7 ตัว ต่อมาวันที่ 5 ธันวาคม ปี 64 ควายตัวเมียในฝูง 2 ตัวได้เตลิดไปหาควายตัวผู้คอกอื่น ห่างไปประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วผสมพันธุ์กับควายตัวผู้ทั้ง 2 ตัว จนกระทั่ง 9 เดือนต่อมา แม่สายลมอายุ 3 ขวบ ได้ตกลูกที่มีลักษณะแปลก หน้าผากขาวเหมือนพญาควายค่ะ จึงตั้งชื่อว่าน้ำฝน เพราะเป็นช่วงปลายฝน อีก 1 เดือนต่อมาก็มีอีก 1 ตัวค่ะ คลอดแต่เป็นควายปกติ จึงตั้งชื่อว่าน้ำหมอก เพราะเป็นช่วงหนาวหมอกตกค่ะ ซึ่งตอนที่น้ำฝนซึ่งมีลักษณะเหมือนพญาควายเกิด ทางเจ้าของได้ตื่นเต้นถึงขนาดไปอุ้มไม่ให้ตกดินค่ะ เพราะว่าเป็นตัวแรกของคอก แต่เมื่อมาดูพบว่าหน้าผากมีสีขาว ในใจคิดว่ามันจะได้หรือ ควายแปลกใครจะซื้อ จากนั้นจึงโทรไปบอกพ่อตาแม่ยายที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ พร้อมกับเล่าลักษณะควายแปลกให้ฟัง แม่ยายบอกว่าควายตัวนี้เป็นพญาควาย หายาก มีราคาแพง ควายแบบนี้ที่จังหวัดขอนแก่นอายุ 5 วันมีคนมาซื้อ 500,000 บาท ซึ่งเคยเป็นข่าวอยู่ และเตือนว่าห้ามถ่ายรูปไปโพสต์เฟซบุ๊ก ระวังจะมีคนมาขโมยเอาไป จึงเชื่อแม่ยายจนกระทั่งโตแล้วจึงมีคนเห็นไปเล่าปากต่อปากค่ะ หลังจากทราบว่าเป็นควายหายากและอาจจะมีคนมาขโมย ตนเองกับครอบครัวถึงกับต้องมานอนเฝ้าเจ้าน้ำฝนซึ่งเป็นพญาควายกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตนเองเป็นคนเลี้ยงควายเพื่อขาย เมื่อมีควายพิเศษมาอยู่ในคอกก็อยากเก็บไว้ อยากเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ แต่ถ้าหากมีใครสนใจหรืออยากได้ ก็มาคุยราคากัน หากตกลงกันได้ก็จะขายหรือสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0844878034 ค่ะ
เขามาลัก เปิ้นว่ากว่าเขามาลักเอา
เขาจะจำเป็นต้องกลายเป็นมานอนเฝ้าเหรอ
เขาจะเป็นต้องนอนเฝ้า ว่ามันเป็นควายมีราคา เขาว่า ห้าอย่างคือว่าห้าพระองค์
มีอย่างพ่อง
มันจะมีตา มี ปาก มีหัว แล้วก็มีหาง แล้วมีเท้า ห้าอย่าง
อันนี้คือตรงตาม
ตรงตามเลย ตรงตามไอ้อันนั้นเลย ตาม ห้าพระองค์เขาเลย มันหืนพร้อมกัน มันไปหืนตัวเดียวกันน่ะผู้เดียวกันนะเกิดออกมานี่ คนละอย่างเลยดอกตัวนั้นออกไปอย่างตัวนี้ออกมาอย่างนั่นแม่มันปุ่นตัวนั้นแต่แม่ตัวปุ่น หืนวันเดียวกันเลยวะ หืนวันที่ 5 ธันวา แล้วก็ตัวนี้ออกเกิดออกได้ 9 เดือนออกเลย ตัวนั้นแต่ได้ 10 เดือนออก ต่างกันไปเดือนหนึ่ง คลอด ปลายฝนละ ฝนมันตกแล้วก็เรียกว่าใส่ชื่อน้ำฝนอันนั้นแต่หมอกตกตัวนั้น เลยใส่ชื่อน้ำหมอกน้ำหมอกก็น้ำฝน
นี่ ตัวหนึ่งปกติ
ตัวหนึ่งปกติ แต่ตัวนี้ออกมา แปลกกว่าเขา ไปลมพุ่นนะ ปางตาหน้าผากเท้าหาง เลี้ยงตรงนี้เนาะ ตายแต่เลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ ปากมันจะ
ต่อไปนี่เขาคิดอย่างเงี้ยจะได้เนี่ย
ฮะ
เขาคิดจะเลี้ยงไว้หรือจะได้
ก็ เขาเลี้ยงควายเขาก็เลี้ยงควายขายก็เอาแล้วก็เขาก็ยังว่านะเขาได้มาที่มันมาเกิดกับเขาอีกเขาก็บอกขายเนาะ
ถ้าสมมติมีคนมาฮื้อราคามีอย่างนี้อย่าขายกันเนี่ย
ก็ต้องหาหมดก่อนเนาะว่ามัน ราคา สู้กันไว้ได้กอยนะ ถ้าสู้กันได้ก็คือว่าเขาตามนั่นน่ะแต่เขาก็ ควายเขาก็ขายนั่นน่ะเขาเลี้ยงควายขายแล้วก็มันมาเกิดเขาเนี่ยครับจัดใครได้ไว้เป็นแม่เจี้ยแม่อย่างนี้นะ แต่ ถ้าสมมติว่าถ้าเขาอยากได้ก็มาตกลงราคาก่อนถ้าเอาได้ก็คือว่าโอเค หมอก หมอกเอ้ย หมอก หมอก
ตอนนี้ปกติเนาะ
ปกติเนี่ย นั่นแน่มันไปหืนพร้อมกันนะวันเดียวกันนะตามที่กับผู้นั่นตัว
อ้าวเหมือน
ผู้นั่นมันที่ไงแต่หนาตัวเอี้ย มือหกไปตัวกันนะ อีตัวนี้กับตัวตอนน่ะ น้อยกว่าตอนนั้นน้อยโหแต่นี่น่ะ ไปติบุคอดปุ่น ถาม มัวเขาปุ่นนะ
จะไปโดนเขาคืนเลย
ไปหืนปุ่นอ่ะมันใครหืนเขาก็บ่มีควายปู้เนาะกับ
อืม อืม
ปล่อยมันไปดอกฉีดยาวัคซีนอยู่โรงเรียนสุเมนปุ่นน่ะวันนั้นน่ะ5 ธันวาดอก บ่ไหวแล้ว เจ็บหมดแล้วฉีดยาแล้วปุ๊บก็ฟังมาซ่อหาควายปุ่นไปอยู่ที่บุคอดปุ่น
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
ได้ลูกเขย
ไปหันแล้ว ไม่กินในคอกกันเลยหืนกันในคอกนั้น ก็ว่า
โอ้
เกิดมาอ้าว ตอนทำคลอดนี่ อุ้มเอานะ อุ้มเอา มันตอนที่มันคลอดมานะปีนี้อุ้มเอาอุ้ม เพื่อมันตกดินเลยนะสองตัวนี้อุ้มมาเลย
ก่อนมัน มันเป็นควายจูบแรกที่เกิดกับเฮาไอ้น่ะ
ออกมาก็ถึงโอ้ เต็มหน้าผากเลยขาว
ดีใจกันนะ
หางก็ขาวเอาก็ว่าโอ้ตายแล้ว โอ้จะขายได้ก็ดีนะ เรียกควายขายเขาจะซื้อของเขาก็นี่ควายจะแปลกบ่เหม็นบ้านเหม็นเมียงเขาอีนะ ก็โทรไปบอกไม่เท่าไม่เท่าก็ว่า โอ้ มันมาเกิดตัวก็ว่าโชคดีแล้วไหน ไม่เท่าว่ามันโชคดีเนาะที่ขอซ่อหาซื้อกันนี้ปุ้นเขาไปได้หนองคายปุ้นตัวหนึ่งนี้ เขาซ่อซื้อ ปุ้นเขาซื้อ500,000กว่าไหนตัวนั้นนี้เขาขายไปแล้วได้เกิดมาปุ๊บได้5 วันนะเขาซื้อ500,000วัน ฟังไปออกเฟซออกไลน์ไหน เดี๋ยวเขาจะไปลากเอาตัวไหน <laughs> ไม่เอาว่ะ อันก็บอกเอาออกไอ้นะ ร้องมันใหญ่กว่านี้นะได้สัก2-3 เดือนก็เขาจะออกไอ้นะ ไม่เอาอ่ะ ฟังเอาไปขายฟังบอกขายเตี่ย มัน เขาจะมาลักของเขาไอ้กว่าของเขาหาย
อืม
อย่างมันอย่างยองอย่างกะนั่นนี่ อย่างกะไอ้ ฝานอย่างนี้นะ
อืม
มันย่างมานี่มันเด่นมันแต่ไก่พุ่นนะพอนะ เด่นมาหันมันมานี่มันจะเดินงามมาเลย
เอ้ย
อาหมาจะดีอะ
อืม
อันนี้จะได้ อะไร
น้องหมาใครนะ
ค่ะ